ตอนนี้บ้านสวนฟินพามาสวนข้างบนเด้อจ้ะเบิ่งบรรยากาศยามมื้อเช้าเด้อจ้ะรู้สึกว่าจะอากาศดีขนาดเลยจ้ะ อ่าตอนเช้านี้ก็มีลมพัดเด้อจ้ะลมพัด แล้วก็อากาศจะเย็นสบายเด้อจ้ะอันนี้ก็คืออ่าสวนคุณตาฝั่งทางนี้เพิ่นก็ตัดหญ้าไว้เรียบร้อยแล้วจ้ะ อ่าพอดีตาเพิ่นตัดกล้วยมาให้เฮาเด้อจ้ะเดี๋ยวจะพาไป อ่าตัดเป็นหวีเด้อจ้ะ กล้วยเครือนี้ก็จะเป็นเครือที่บ้านสวนฟินเคยพาขึ้นมาแล้วบอกว่ามีลูกสุกอยู่ลูกนึงแม่นบ่จ้ะ <coughs> แล้วที่นี่บ้านสวนฟินบ่ได้ขึ้นมาก็เลยกลับกลายเป็นว่าเหลืองจนนกกินแล้วจ้ะ ตอนนี้เราก็สิ มาตัดกล้วยให้เป็นหวีเด้อจ้ะให้เขาเป็นหวีเพื่อที่จะอ่าเอาลงไปง่ายเด้อจ้ะเพราะว่าบ้านสวนฟินใส่เข่งมา อ่ามื้อนี้เตรียมมีดมา พร้อมจ้ะอันนี้ก็จะเป็นมีดที่ว่า อ่าฟันฟันปลาเลยจ้ะเนี่ยอ่ามันจะคมแล้วก็จะตัดกล้วยได้ง่ายจ้ะ เนี่ย จริงๆมีมีหลายอันเลยจ้ะแต่ว่า บ่รู้ว่า คนในบ้านเพิ่นเอาไปใช้อิหยังก็คือหักเลยจ้ะ อันนี้ก็คือเราตัดไว้แล้วเลยจ้ะอันนี้ก็ของเครือนี้ก็จะมีลูกสุกแล้วด้วยจ้ะจังเครือนี้ก็จะมีสุกข้างบนละ แต่แปลกเครือนี้สุกวังช่วงกลางด้วยจ้ะ ตาเพิ่นก็ตัดไว้ให้บ้านสวนฟินขึ้นมาก็เจอพอดีก็ตั้งใจมาตัดกล้วยนะจ๊ะ แต่ว่า พอดีตาตัดไว้ให้ละเขาก็สบาย อ่าเขาก็มา ตัดออกเป็นหวีพอ มื้อนี้เขาเข่งมาด้วยจ้ะก็ตั้งใจว่าสิมาตัดแล้วเพราะว่าเขาพก มีดสำหรับตัดกล้วยมาโดยเฉพาะด้วยจ้ะ อันนี้หวีหวีสุกนี่ก็สิเอาไว้ให้ คุณตาเพิ่นกินนะจ๊ะ เอาไว้นี่แหละ บางที่ตาก็จะเอาแขวนไว้เป็นเครือนะจ๊ะ ไว้จะกินเป็นเครือ อันนี้ กล้วยสุกกล้วยสุก เวลาบางทีก็บ่ว่างบ่มีเวลาด้วยจ้ะพอดีว่า อ่าบางส่วนว่าสิขึ้นมาก็บ่ได้ขึ้นมาให้พ่อบ้านขึ้นมาพ่อบ้านเพิ่นก็ มาตัดแต่สะระแหน่ให้เลยจ้ะ ลืมบอกเพิ่นเบิ่งกล้วย อ่ามีด มีดแบบนี้บ้านสวนฟินก็ เคยซื้อ มาใช้แล้วรอบนึงแต่ว่าถึงหายแล้วก็ถึงหักด้วยจ้ะ ก็เลยซื้อมาอีกรอบไม่เหลืออยู่ แค่ ด้ามเดียว เขาก็จะคมดีด้วยจ้ะสำหรับมีดมีดตัวนี้ เสร็จไปแล้วเครือนึงแล้วจ้ะเขาก็จะรอให้น้ำยางเขาไหล ออกก่อนนะจ้ะเขาค่อยสิเอาใส่เข่งเพราะว่าถ้า ยางกล้วย โดนอีหยังก็ซักบ่ได้ล้างล้างบ่ออกเด้อจ้ะเด้อ อันนี้ก็จะ อ่ามีลูกหนึ่งเขาติดมาจังซี่มันก็สิ เอาออกยากเนี่ย แต่ถ้าเป็นธรรมดาจังซี่ก็จะเอาออกง่ายเลยจ้ะแล้วเขาเป็นมีด อ่าฟันเลื่อยฟันเลื่อยแล้วฟันหรือว่าฟันป่า แล้วแต่สิอื่นนะจ้ะ เนี่ยมันก็สิคม แล้วก็ตัดกล้วยได้ง่ายเลยจ้ะ เดี๋ยวเราก็จะรอให้ยางเขาออกเลยจ้ะ ยางให้ยางเขาเบิดก่อนเดี๋ยวเราก็จะมาเอาใส่เข่งด้วยจ้ะกล้วย เราตัดกล้วยเสร็จแล้วแล้วจ้ะเดี๋ยวเราจะมาตัดสะระแหน่ด้วยจ้ะสะระแหน่ตาก็จะ บ่มีหม่องที่ย่างด้วยจ้ะ <laughs> นี่ต้องพยายามหา พื้นที่เพื่อที่เหยียบ อ่าบ่โดนต้นผักด้วยจ้ะ สะระแหน่ของตาก็จะ งามเมื่อวานนี้ก็ให้เพื่อนตัดไปแค่สี่ห้ากำด้วยจ้ะ ด้วยเวลากระชั้นชิดน้ำแล้วก็ บ่อยากเอาไป อ่าบ้านสวนพื้นที่พยายามเก็บผักบ่ให้ไปหลายเพราะว่าถ้าขามคืนเราผักเขาก็สิ เหี่ยวไว้ด้วยจ้ะ ตอนนี้เราก็ สิตัดแค่มื้อละสี่ห้ากำแต่จริงๆแล้วเมื่อวานนี้ก็มีคนถามหาหลายอยู่ด้วยจ้ะ ก็เบิดแล้วเบิดเลยจ้ะบ่เป็นหยัง เราก็ตัดแค่พอขายพอ มื้อนี้ก็บ่ได้เอาหนังยางขึ้นมา ก็เอามีอยู่สวนตาบ่หลายเด้อจ้ะเราก็จะ ตัดแค่เท่าที่มีหนังยาง นี่ก็กำหนึ่งของเราเด้อจ้ะสวยๆ เดี๋ยวเราจะพาตัดเอาฝั่งนี้เด้อจ้ะ สิไปไสก็ค่อยหยองค่อยไอ้นี่เอาเพราะว่า ผักหลาย แต่จริงๆเราเหยียบก็เหยียบได้ละจ้ะแต่ว่าเราก็พยายามที่ที่ เหยียบให้โดนเขาหน่อยที่สุด ถ้าบ่เหยียบก็ตัดบ่ได้เลยจ้ะ อ่ากำลังงามอยู่เด้อจ้ะช่วงนี้ก่อนหน้านี้เขาก็โดนฝนฝนชุก เขาก็จะตกกระโหลกใบจะด่าง ใบด่างลายเด้อจ้ะสำหรับสะระแหน่ แล้วบ้านสวนฟินตัดสะระแหน่เสร็จแล้วที่ลงไปห่อฝรั่งจากอ่าจากร้อยถุงเด้อจ้ะเวลาเราจำกัดเราก็อ่าเฮ็ดหยังได้บ่หลายเด้อจ้ะ เพราะว่าช่วงบ่ายบ้านสวนฟินก็ต้องไปขายของอีก อ่า เดี๋ยวบ้านสวนฟินจะขอตัดสะระแหน่ก่อนตัดได้หลายปานใดเดี๋ยวมาเบิ่งกันอีกเทื่อนึงเด้อจ้ะ ตัดไปตัดมาตัดเพิ่นได้เต็มเข่งเลยเด้อจ้ะแต่ว่าบ้าอ่าบ้านสวนบ่ได้เอาหนังยางขึ้นมาหนังยางที่อยู่หน้าตาก็คือเบิดแล้วเด้อจ้ะ นี่เราก็เลยได้แค่นี้จ้ะแต่แค่นี้ก็ได้หลายแล้วแหละดีบ่ดีมื้ออื่นบ่ต้องขึ้นมาตัดอีกก็ได้จ้ะเดี๋ยวเราก็จะใส่น้ำล้างเสร็จแล้วเราก็จะรอให้เขาสะเด็ดน้ำเด้อจ้ะ ตอนนี้เราก็ที่ รอให้สะระแหน่สะเด็ดน้ำเด้อจ้ะอันนี้ก็คือล้างน้ำไว้แล้วเดี๋ยวรายการต่อไปของเราก็จะไปห่อฝรั่งหรือหมักสีดาเด้อจ้ะ ย่างมาทางสวน ที่ที่ที่ไปห่อหมักสีดาเด้อจ้ะนี่หน่อไม้ของเราก็มีได้สับไปเด้อจ้ะมื้อนี้เราก็สิได้เทิงกล้วยได้เทิงหน่อไม้เด้อจ้ะแล้วก็ได้สะระแหน่อีกอย่างหนึ่งจ้ะ ฝรั่งหรือหมักสีดาของเราก็หลายคักเด้อจ้ะห่อก็บ่หวาดบ่ไหวเพราะว่าบ่มีเวลามาห่อเด้อจ้ะ นี่ขนาดมาห่อนำกันอยู่มื้อหนึ่งสามคนเด้อจ้ะก็ยังเหลือหลายอยู่เพราะว่า ลูกเขาจะดกจ้ะ แต่ว่าเราก็ต้องปล่อยไว้นำ อ่าห่อบ่เบิดดอกจ้ะเพราะว่าถ้าห่อห่อเบิดอีหลีก็ต้องใช้เวลาหลายเนาะจ้ะเราก็จะ ห่อเฉพาะ ที่เราสามารถ หาเวลามาห่อได้เลยจ้ะ สำหรับการห่อบ้านสวนฟินอ่าตรงนี้ก็จะมีแบบว่าตัดถุงนำเลยจ้ะ ตัดก้นถุงหน่อยนึง แล้วก็ สวนของเขาก็รู้สึกว่าที่ดกคักขนาดเลยจ้ะมักสีดา แล้วก็หลังจากห่อเสร็จแล้วบ้านสวนฟินก็ที่ย่างไปหาเบิ่ง ว่าลูกไหนที่สามารถ เก็บได้เลยจ้ะ เดี๋ยวให้เขาห่อก่อนมื้อนี้เขาก็กำหนด ถุงบ่หลายเลยจ้ะบ่ถึงร้อยบ่ร้อยถุงร้อยใบเพราะว่าตอนแรกว่าจะเอาให้มันได้ร้อยใบได้ละ แต่ว่าคิดว่าน่าสิบ่ฮอดร้อยใบเด้อจ้ะก็เลย ห่อแค่นี้ก่อน เดี๋ยวบ้านสวนฟินก็ที่ห่อฝรั่งก่อนเด้อจ้ะก่อนที่สิพาไปเก็บฝรั่ง ตอนนี้เขาก็ห่อหมดถุงที่เขาเอามาแล้วเด้อจ้ะจริงๆเขาห่อบ่ไหวดอกเพราะว่าอ่ารู้สึกว่าที่ดกคักขนาดจ้ะเขาก็เลยคิดว่าอ่าห่อได้เท่าที่ห่ออันไหนห่อบ่ได้เขาก็ต้องปล่อยไปแต่จะให้มาเด็ดทีละลูกละลูกอ่าเพื่อที่ที่ให้ลูกอื่นเขาสมบูรณ์แข็งแรงเขาก็สิบ่มีเวลาคือกันเด้อจ้ะเดี๋ยวบ้านสวนฟินที่สิไปเก็บฝรั่งเด้อจ้ะ อันนี้ก็คือฝรั่งที่เราเก็บแล้วเด้อจ้ะก็ได้บ่หลายดอกบ่รู้ว่าได้บ่หลายหรือบ้านสวนหาบ่เจอเด้อจ้ะ แล้วรายการต่อไปของเราเบิ่งยอดชะอมเด้อจ้ะอย่างสวยอย่างงามเลยเดี๋ยวจะได้มาเก็บยอดชะอมแล้วก็จะได้ไปสับหน่อไม้เด้อจ้ะงานหลายคักขนาดตอนนี้ขอเวลาไปล้างฝรั่งก่อนเด้อจ้ะ ล้างฝรั่งเสร็จแล้วเราก็จะมาตัดผักชะอมต่อเด้อจ้า อันนี้ก็คือต้นเดียวเด้อจ้ายังบ่พอกำดอกเดี๋ยวเราไปตัดต่อจ้า หนังยางก็เบิดแล้วเด้อจ้าก็เลยใส่ถุงกลับบ้านจั่งซี้ล่ะจ้ะ รายการต่อไปก็สับหน่อไม้ละจ้า ขอบคุณที่ให้การรับชมคลิปด้วยจ้า อย่าลืมกดไลค์กดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจในการเฮ็ดคลิปต่อไปด้วยจ้า ขอบคุณค่ะ